สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ กับกล้วยพากินพาเที่ยวพี่น้อง นี่ได้เมนูบ้านๆ มาเฮ็ดสู่พี่น้องกินอีกแล้วมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ส้ม ใส่เครื่องในไก่ครับผม ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อครับ ฝากช่องน้อยๆ เด้อครับพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องเทศที่ตำไว้ พริกแกง เดี๋ยวผมจะคั่วนี่ก่อน มีพริก ตะไคร้ หอมแดงพี่น้อง เดี๋ยวคั่วให้มันเกิดกลิ่นหอมก่อนครับ คั่วจักหน่อย โอ้ แล้วก็เอาเครื่องในไก่ลงไปเลยครับผม ใส่เครื่องในไก่แซ่บๆ พี่น้อง ก่อนอื่นก็เติมเกลือจักหน่อย สูตรผมง่ายๆ พี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือจักหน่อย นี่ก็ชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายเด้อ เน้นใส่เกลือเอา เดี๋ยวมันสิแบบ มันจะคาวเลยพี่น้อง อย่ามันคาว โอเค มาที่นี่ก็ โอ้โห เกิดกลิ่นหอมเลยพี่น้อง โอ้โห ส่ำนี้ก็หอมแล้ว จะเติมน้ำเปล่าพี่น้อง เติมน้ำลงไป พอท่วมไก่พอ โอเค อีกหน่อย โอเค บัดนี้ก็ถ่ามันสุกพี่น้อง โอเคครับ ถ่ามันสุกดีๆ แล้วก็มาใส่หน่อไม้ แล้วก็ใส่ผัก บัดนี้หลังจากไก่สุกพี่น้อง ก็เอาอันนี้ลงไปครับพี่น้อง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มอ่อนๆ มึงเลยพี่น้องเลย หน่อไม้ส้ม โอ้ย หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มลงไป บาดนี้ก็ยังล้นนะบัดนี้เนาะ คนจักหน่อยพี่น้อง แล้วก็ปิดฝาให้หน่อไม้ส้มสุกนะ คือลูกโดด พี่น้อง มาที่นี่ลูกโดดพี่น้องลงไป ตามไป ต้มไว้สักพักแล้วพี่น้องมาเปิดเบิ่งก่อน เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อนเด้อครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ช้อนกลาง ช้อนกลาง เติมเกลือจักหน่อยพี่น้อง มันจะจืด อีกจักหน่อย ส่ำนี้พอโลดบัดทีนี้ แล้วบัดทีนี้ แล้วเด้นี่พี่น้อง แล้วเด้นี่ บัดทีนี้ก็ อันนี้ผักนางตู่ครับ หรือผักใบแมงลักพี่น้อง อันนี้ก็ต้นหอม อันนี้ใบมะกรูด เดี๋ยวใบมะกรูดใส่ลงไปก่อน อันดับแรก ใบมะกรูดใส่ลงไปก่อน บัดทีนี้ก็นางตู่กับต้นหอมใส่ลงไปพี่น้อง เรียบร้อยบัดทีนี้ โอ้โห หอมคักพี่น้องเอ้ย ปิดฝา ปิดฝาเรียบร้อย ปิดฝาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะนี่พี่น้อง ง่ายๆ พี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันตอนกินทีเดียวเลยครับพี่น้อง โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง กลิ่นนี่แบบหอมแฮงพี่น้อง หอมใบแมงลักพี่น้องเอ้ย เกียกกระติบข้าว ติบใหญ่เด้มื้อนี้พี่ โอ้โห หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวจนสั่น มาครับพี่น้อง ยับเข้ามาใกล้พี่น้อง คำใหญ่ๆ พ่อพี่เพื่อนน้อง โลดบัดทีนี้ นี่ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง มาครับผม ซดน้ำรองคอจักบาด อื้อหือ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ ว้า มาครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อนน้อง คำนี้ ยับเข้ามาใกล้ครับผม อื้อหือ ฟินแฮง ลืมไปว่าเข้ามา เคี้ยวเข้ามา กระเด็นไปใส่พี่น้องเลยบัดทีนี้ มาครับ ขึ้นหู โอ้ สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ เมนูเนี่ย ฟินแฮงพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย พวงไข่ ฟินแฮง พี่น้อง เมนูโปรด สดใสคำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง ลมแฮงจ้ะ จั่งฝนสิตกเห็นไหม ฮ้อนเอาว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ ผมก็ถ่าฝนอยู่เด้ <laughs> ตั้งเข้าคู่มื้อจะไปตกทางใดดอก สุดอีหลีเด้อเมนูนี่ หน่อไม้อ่อนแฮงพี่น้อง หน่อไม้แบบอ่อนนะพี่น้อง คำใหญ่ๆ โลด ใบแมงลัก หอมคัก ฟิน <laughs> จ้ำน้ำ ถ้วยบ่แบ่งโลด <laughs> โอ้ หลากหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาคักพี่น้อง แต่ละมื้อ มันฮอดเมษาอยู่ นะครับพี่น้อง แกงซดน้ำแบบฟินๆ โอ้ อิ่มพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เรียกบาท สุด เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละครับ พ้อกันใหม่มื้อต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ ฝากช่องน้อยๆ ครับผม